ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงนางร้ายตัวท็อปคลอดลูกสาวคนแรก ขอแสดงความยินดีกับนางร้ายสาวฝ้ายนิชานันท์ที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่มือใหม่รายล่าสุด หลังเพิ่งคลอดลูกสาวคนแรก โดยสาวฝ้ายเผยภาพและแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะหนูชื่อยูนิเป็นลูกสาวของป๊าป๊ายูนกับหมามีฝ้ายค่ะ Welcome to the world baby ยูนี่ แฮชแท็กยูนี่ไดอารี่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง สำหรับชื่อของหนูมาจากชื่อพ่อกับแม่รวมกันค่าปะเป้ายูนหมาเมียนิชาเลยเป็นน้องยูนิแปลว่า รวมกันเป็นหนึ่งรักหนูมากนะคะลูกแฮชแท็กเรื่องท้องต้องสมิติเวชแฮชแท็ก born at สมิติเวชมีแฟนๆและเพื่อนๆดาราร่วมแสดงความยินดีเพียบ